เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมเช้านี้แม่แม่ เอฟ ซี ที่รักนะครับหลังจาก เราเอาเศษเอาขยะไปทิ้งแล้วก็ มาเก็บยอดอ้อยกันครับผมนี่ ยอดอ้อยคือ ฤดูกาลแล้วนะครับผม ฤดูกาลกินยอดอ้อย ยอดอ้อยก็ประมาณใบไผ่ประมาณหญ้านี่แหละครับผมยอด กินกินได้นานนะครับผมไม่เหมือนลำต้นครับ ต้นกินสักพักก็เบื่อแล้วนะครับกินยอดกินได้ทั้งวันนะฮะ ไม่เบื่อนะครับกินยอด เก็บไปครับ ช่วงนี้ <laughs> อ้อยบ้านเราก็ นู่นกินถึงเมษาหน่อยแหละครับผม จนกว่าโรงงานจะปิดนั่นแหละ บางคนก็ตัดมือใช้มือตัดบางคนก็ใช้เครื่องใช้รถ แต่เราก็ตาม มันบ้านนะครับคนตัดมือนะครับผมจะได้ยอดมากินนะครับผม นี่ ก็สวยยาวๆวันละสิบมัดก็ต่อวันได้แล้วนะครับผม วันละสิบมัด ต่อวันก็ได้แล้วจะไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า เออจะเนเปียของเรายาวเราก็จะมากินผสมผสานกันไปนะครับ ใบข้าวบ้างเนเปียบ้างยอดอ้อยบ้างกินใส่กันไปนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ช่างไม่ว่าจะเนเปียหรือยอดอ้อยอะไรถ้ากินอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็จะเบื่อนะครับผม บอกเลยว่าไม่ นั่นเลยนะครับ ต้องกินหลายๆอย่างนะครับ นี่ อ้อยสวยมากงามมากล้ม ตัวยอด เราอยู่เชือกเดียวอยู่ในดงอ้อยนะ ได้ตลอดแล้วครับผมจนกว่าจะหมดฤดูกาล พวกเขาชาวช้างจริงๆถ้าก็อยู่ใกล้ๆนี่ก็ไม่เหลือแล้วไม่ทันกันดอกนี่ <laughs> ไม่ทันกันแน่ๆฮะอยากเกาไปสักรุ่นลง ลุยลุยลุย ต้องเก็บกินสดครับบ่ายปุ๊บมันจะแห้งจะเหี่ยวเลยครับหมดสภาพเลยนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นอย่างนี้ได้โอเคครับผม ถ้ามันเหี่ยวมันแห้งก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับผม อ่ะ ได้ เก้า มัดแล้วนะครับผม โอ้ยเอวแข็ง ปวดเอวแล้วไป เข้าบ้านได้ ไปไปเข้าบ้านได้แล้วนะครับ ส่วนดอกไม่เอา โอ้ ตัดเป็นกองอยู่ที่ไหนนี่ ตัดเป็นกองเลยหรือเป็นละเลย
เป็นกอง
กองละจักบาท
กองละห้าบาท
ห้าบาทโอ้ ก็ผมบ่ได้มัดเนาะ กองเลย ไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว ก็มัด เสร็จตั้งคืนนี้ ไปแล้วนู่น รถบรรทุก ถ้ารถตัดนี่ก็ไม่ได้ใบเลยนะครับ ตัดหมดทั้งใบเลย อาศัยก็ตาม คนตัดนี่แหละครับ เนาะ อ่ะ ไปแล้วไปแล้ว รอรับได้เลย หาอย่างอื่นมาผสมด้วย <laughs> แกรมแกรม โอเคครับ งานอ้อยงานอ้อยยาวไปยาวไปสงกรานต์นู่นแหละ ฮะ เรียบร้อยครับผมกลับบ้านได้ เชอรี่รออยู่วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ <laughs> ครึ้มครึ้ม แต่เปอร์เซ็นต์ฝนไม่มีหรอกแต่ว่าบรรยากาศครึ้ม ว่าจะไปเปิดน้ำใส่หญ้าจะไหลไหมเนาะน้ำเลยเนาะบรรยากาศแบบนี้ โอ้ย โอ้ ก็ไผ่ สองกิโลสามกิโล บ้านเรา ลามใส่กอไผ่เลยวะ
เนี่ยพูดด้วย ของใครวะ
มีแต่ป่าอ้อยป่าบันนะครับเท่านี้มาอะไรเยอะใช่ไหม
เนี่ยมัน
อ่ะ กู้มันคือตัดอ้อย แต่ละเจ้าอะไรขวางทางอยู่ข้างหน้า รถ ตัดอ้อยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไปกันครับผม โอ้ ต่อไฟดูทำไมป้าอ้อยอุ้ยไปไฟบนไหนตลาดโจ
ไอ้ผมจอไฟ
ครับผมมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม ทับอันเครื่องตัดหญ้าขึ้นมา ไม่ได้เบิ่งนะมั้ง อ้อยต้นกล้วย
โอ้ยมาแล้ว
อาหารเช้าพร้อมเสิร์ฟแล้ว หรืออาหารเที่ยง บ่าย นะ ทีแรกกินแต่ยอด แต่ไม่ฉี่ใส่ กินไปได้ดี เจตนา กินได้ไหม ไม่เบี่ยงออกไปนู่นไปนู่น ถึงเที่ยงเลยเด้อนี่เด้อจะออกไปสวนอีกเด้อนี่ คราวนี้ เปิดน้ำทั้งปีเล่นน้ำเลยนี่ เอ้ยกัดไปเดี๋ยวก็เจ็บกินแล้ว นี่ยังไงจะ ตื่นเช้ามาเก็บกิน เราก็มาทับกันทับกันคือเนาะ ตาเป็นฟองด้วยน้ำตา ลมหนาว ชื่อครับผม ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ภารกิจเช้านี้ ข้าวเสร็จไปตลาดมานะครับผม ซื้อแตงมา มาดูช่างต่อ งาน อ่าง น้ำไหลไปเนี่ย
เอ๊ะอะไร
แดดอ่อน
โอ้นั่นนี่
แดดอ่อนมันจะไป เออออกแล้วเว้ย ออกแล้วออกแล้ว
ฝนตกที่มันเศร้าดิ
หืม
ฝนตก
อืมครึมครึมเอามาแล้วพอดีเลยแดดออกแล้วจะได้เปิดใส่ แท่งน้ำ เฮ้ย อะไรอะไรไปเร็วกับแต่ที่เลย ลูกแมงบิดออกหลาย นี่ ไปยัง <laughs> มาต่อที่การเปิดน้ำนะครับผม เปิดน้ำให้ ย่า จะไปทางไหนเนาะน้ำบัดนี้ อันนู้นก็ไม่ไป ตันตันตัน ออกทางให้ไปไม่ไปแล้วบัดนี้ นิ่ง แดดเพิ่งออกน้ำก็ไม่แรง เมื่อเช้านี่ครึ้มครึ้ม มาถึงนี่แดดออกพอดีด้วยนี่ โอเคนะครับผมได้อยู่ เขียวตลอด
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ